โอ้คุณพ่อ โอ้งั้นขอหนูยกบ้างได้ไหมคะพ่อ
ไม่ได้ลูกไม่ได้ มันต้องผ่านการฝึกฝน
แต่หนูอยากยกค่ะพ่อ
เฮ้ย
เฮ้ย ที่ยกน้ำหนักออกกำลังกายของพ่อ
เย้ ฉันทำได้ฉันทำได้
ว้า
ช่วยด้วย
นี่นะ โอ้คุณพ่อ คุณพ่อทำได้ไงคะเนี่ยหนักขนาดนี้
ต้องผ่านการฝึกฝนนะลูกพ่อฝึกตั้งนานเนี่ยจะยกแบบนี้ได้
โอ้งั้นขอหนูยกบ้างได้ไหมคะพ่อ
ไม่ได้ลูกไม่ได้ มันต้องผ่านการฝึกฝนหลายปีนะลูกน้ำหนักขนาดนี้น่ะ หนูยกไม่ขึ้นหรอกประมาณคนห้าคนแล้วนะลูกนะ
แต่หนูอยากยกค่ะพ่อ
เฮ้ย
เฮ้ย ใบหยกเธอน่ะยกไม่ขึ้นหรอกคนที่ยกขึ้นน่ะมีแต่คุณพ่อเท่านั้น
อ่ะพอได้แล้วใบหยกพอได้แล้ว มันยกไม่ขึ้นหรอกลูกถ้าอยากฝึกนะค่อยมาขอพ่อเดี๋ยวพ่อจะสอนให้แต่ตอนนี้น่ะพวกหนูยังยกไม่ขึ้นอย่าเพิ่งเล่นเลยลูกมันอันตราย
ค่ะคุณพ่อฮะไปเตะบอลต่อ
เฮ้ย เอาไปฝึกเล่นในบ้านดีกว่า เอ้ย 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 เอาอืม อืม อืมอืม หนักจังเว้ย ไปพักผ่อนดีกว่า
เฮ้ยเล่นบอลกับปิ่นมุกไม่มันเลยเฮ้ยนี่มัน ที่ยกน้ำหนักออกกำลังกายของพ่อ
เล่นดีกว่า
เล่นดีกว่า เอาแล้วนะ
เย้ อ่าฉันทำได้ฉันทำได้
ว้า
อ่า ช่วยด้วย คุณพ่อช่วยด้วยเป็นพวกช่วยด้วย
โอ้ยคุณพ่อ
เฮ้ยใบหยก เออ ลุกขึ้นแล้วลูก พ่อบอกแล้วไงลูกใบหยกว่าอย่าเล่นถ้ายังฝึกฝนได้ไม่ดีพออันนี้นะมันหนักมากเด็กไม่ควรเล่นเห็นไหมเนี่ยเกือบโดนเครื่องยกน้ำหนักทับคอตายแล้วเนี่ยมันอันตรายมากนะลูกถ้าไม่มีคน save ไม่มีคนช่วยจับนะลูกและที่สำคัญมันไม่ใช่ของเล่นของเด็กนะลูกนะ ต่อไปอย่าทำแบบนี้นะใบหยก
ค่ะคุณพ่อหนูจะไม่เล่นเครื่องยกน้ำหนักของคุณพ่ออีกแล้ว
อ่ะไปไปไป ไปเตะบอลเล่นเหมือนเดิมกับพี่เขานู่นไป
ค่ะคุณพ่อ
ดื่มเหล้ามันขมมาดื่มนมกันดีกว่า ต่อให้จะเสียน้ำตาแต่ร่างกายเรามันต้องดีก่อน ดื่มเหล้ามันขมมันไม่ดีหรอกน้องๆ ปิดไฟแล้วดื่มนมน้อง